กอเอ๋ยกอไก่ ตัวเมียออกไข่ ตัวผู้เสียงใส ขันให้ฟังเอ่ย ขอเอ๋ยขอไข่ ไข่เป็ดไข่ไก่ ทั้งเด็กผู้ใหญ่ กินไข่ดีเอ่ย ขอเอ๋ยขอขวด วาดลวดวาดลาย ตอนนี้ห่างหาย เลิกใช้แล้วเอ่ย คอเอ๋ยคอควาย ควายใช้ไถนา เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมา ใช้รถไถเอ่ย คอเอ๋ยคอคน พยัญชนะต้นของไทย ตอนนี้เลิกไป ใช้คอควายแทนเอ่ย วันนี้นะคะ เราจะเรียนเพิ่มเติมจากเมื่อวาน คือตั้งแต่คอระฆังจนถึงชอช้างนะคะ คอเอ๋ยคอระฆัง เสียงดังกังวาน ตีรับขับขาน เสียงหวานแว่วเอ่ย เรามาดูกันดีกว่านะคะเด็กๆ ตัวคอระฆังเนี่ย เขามีหัวหยักๆข้างบน และมีล้ออยู่ข้างหน้าด้วย ทีนี้ครูจะให้หนูลองเขียนดูนะคะ ตอนแรกต้องทำลูกตากลมๆแบบนี้ก่อน วาดหัวหยัก ลากลงมาตรงๆ ทำล้อด้านหน้า และก็ลากขึ้นไปข้างบนตรงๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ตัวคอระฆังแล้ว ไหนใครเขียนได้แล้วบ้างเอ่ย ต่อไป งอเอ๋ยงองู งูมีพิษร้าย หลีกหนีให้ไกล อย่าใกล้งูเอ๋ย งองูนะคะ ก็เขียนง่ายมากๆ เห็นไหมเอ่ย มีลูกตางูกลมๆ ลากลงมาตรงๆ แล้วขึ้นเฉียงๆแบบนี้ค่ะ ก็จะได้งองูแล้วนะคะ จอเอ๋ยจอจาน จานสะอาดดี ในจานใบนี้ มีอาหารเอ่ย จอจานก็เขียนไม่ยากเหมือนกันนะลูก วิธีการคือ ทำลูกกระตากลมๆ ลากลงมาเฉียงๆ ลากขึ้นข้างบนตรงๆ แล้วทำหลังคาโค้งค่ะ ก็จะได้จอจานแล้ว ชอเอ๋ยชอชิง ตีดังชิงฉับ ลูกคู่ร้องรับ ชิงฉับฉับเอ่ย ชอชิงเนี่ยเขียนคล้ายกับจอจานเลยใช่ไหมลูกที่หนูเห็น แต่ว่า เขามีลอข้างหลังเพิ่มมา วิธีการเขียนก็ง่ายมากๆ ทำลูกตากลมๆเหมือนจอจานก่อน แต่เราไม่ลากลงมาเฉียงๆนะลูก เราลากลงมาตรงๆ เพื่อที่จะทำล้อข้างหลังให้ฉอชิง ลากขึ้นข้างบนตรงๆ แล้วทำหลังคาโค้งค่ะ ได้แล้วตัวฉอชิง และตัวสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้คือ ชอเอ๋ยชอช้าง ช้างอยู่กลางป่า เรียวแรงแข็งกล้า มาลากซุงเอ๋ย เด็กๆเคยฟังเพลงนี้ไหมลูก ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ใช่แล้ว เจ้าชอช้างเนี่ย หางเขาจะยาวๆใช่ไหมคะ ถ้าดูให้ดีๆ ชอช้างจะเขียนเหมือนขอไข่เลย คือลูกตากลมๆ ทำหัวปูดๆ ลากลงมาตรงๆ เดินหน้า ลากขึ้นไปข้างบนตรงๆ แต่ว่าเหมือนเพลงช้างที่ครูเคยลองให้ฟังเมื่อกี้นี้ หางของเจ้าช้างมันทำไมนะ ยาวๆ เราก็จะได้ชอช้างแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆดูแบบฝึกหัดหนูจะเห็นทางด้านซ้าย มีรูปภาพ จาน งู ระฆัง ช้าง และฉิ่ง ส่วนทางด้านขวา เป็นพยัญชนะไทยนะคะ ทั้งชอชิง คอระฆัง จอจาน ชอช้าง และงองู ให้หนูโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ วันนี้ครูจะไม่โยงให้เด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพด้วยตนเอง ใครที่ทำเสร็จแล้วและภาพระบายสีได้สวยงาม ครูจะให้ดาวมากมายเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะระบายให้ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งชิ้นดีไหม นี่ชอชิง ชอชิง สีเหลืองทอง เพราะว่าฉิ่งส่วนมากที่เขาใช้เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ เขาจะใช้สีทองเหลือง ถ้าโยงเส้น จับคู่ภาพกับคำถูกต้อง แบบนี้ แล้วระบายสีได้สวยงาม ก็จะได้รางวัลเป็นดวงดาวสวยๆจากครูไปเลยนะคะ ตอนที่เอา ใบงานมาส่งคืนครูนะคะ ครูรอดูผลงานของหนูๆอยู่นะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ